ค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ใน อี พี นี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสั่งอาหารภายนอกโรงแรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็การชำระเงินของชาวต่างชาติ ซึ่ง อี พี นี้นะคะจะเหมาะกับผู้ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะในร้านอาหาร หรือว่าเป็นคนขายของในร้านอาหารนะคะ เราจะมีวิธีการสื่อสารอย่างไรกับชาวต่างชาติ อย่างถูกต้องอย่างเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ไปติดตามรับชมกันใน อี พี นี้ได้เลยค่ะ
Hello everybody, my name's Joma Cordova, and today you are going to learn the different vocabularies for this E P. Immediately, immediately. Venture, venture. Roadside, roadside. Order, order. Delicious, delicious. Bill, bill. Keep the change, keep the change. Kind, kind.
What would you like to order?
I would like to have some Thai food. What do you have?
Uh, well, we have som tam or papaya salad, tom yum goong or spicy shrimp soup, pad thai or and khao pad or fried rice.
I think I want a pad Thai.
Do you want anything to drink?
I think I'm going to get a soda today.
What kind of soda can I get you?
Uh, Pepsi sounds good.
What else would you like?
That's all. Thank you. The food is delicious. Can I have my bill?
Wait a moment, sir. That's uh sixty-five for pad thai and Pepsi.
Here's the eighty. Keep the change.
Oh, thank you. That's kind of you.
ค่ะก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ไปรับชม อี พี นี้นะคะ ก็ได้สาระดีทีเดียว อย่าลืมกลับเข้าไปฝึกฝนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกพูดในสถานการณ์จำลองนะคะ พูดบ่อยๆ เราจะได้พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ และใน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะไปพบกับการบรรยายสินค้า ซึ่ง อี พี ต่อไปก็จะเหมาะกับผู้ที่เป็นพนักงานขายของในร้านค่ะ สาระจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมได้ใน อี พี หน้าได้เลยค่ะ